รีดทุกครั้งทุกครั้งก่อนออกงาน ไปรีดเพิ่มหน้างานด้วย ราคาน่ารักน่าน่ารัก
เยอะมากห่อยังไงก็ได้อย่าให้มดแม้กระทั่งมดเข้าไปในนี้ได้ <laughs> รับไปเลยส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Wedding Channel เราพามาที่นครโต๊ะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการให้เช่าอุปกรณ์จัดเลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ ซึ่งทุกงานทุกอีเวนต์จะต้องมี จะต้องมี เราไปเจอคุณเปิ้ลเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
คุณเปิ้ลนะคะ แห่งนครโต๊ะ
ก็จะมีอุปกรณ์จัดเลี้ยง พัดลม โซฟา โพเดียม คิวไลน์รวมไปถึงพวกเชิงเทียน ดอกไม้ นึกอะไรไม่ออกก็มาทางนี้ก่อน
อ่า
ก็มาทางนี้ก่อน ถ้าช่วงนี้นะคะ ก็ไม่พูดถึงโต๊ะไม้ก็เป็นไปไม่ได้ นี่เป็นโต๊ะไม้ที่ทางเราผลิตขึ้นมาเอง ที่สามารถที่จะเก็บได้แล้วไปถึงหน้างานก็คือยังคงความเป็นโต๊ะไม้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเอาไปใช้งานได้จริง
อื ม
แล้วก็แข็งแรงสวยงาม
เดี๋ยวให้บ่าวสาวได้มาชื่นชมกันว่า เอ๊ะงานฉันขาดอะไรมาเช่าอะไรดี ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
นอกเหนือจากโต๊ะเก้าอี้เขาก็จะมี decoration บนโต๊ะเป็นเทียน แอล อี ดีดอกไม
ค่ะไม้ปลอม
้
อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง long table ที่จัดแบบเป็นแถบ
อ๋อ เป็นยาวๆ
ทั้งโต๊ะคือจัดให้เห็นภาพว่าอันนี้โต๊ะถ้าเกิดไซส์ประมาณนี้จัดแบบนี้ก็โอเค
นี่เรามาอยู่โซนซักล้าง
เป็นด่านแรกก่อนที่จะไปเข้ากระบวนการซักก็คือเราจะมาแช่ฆ่าเชื้อเดตอทุกงานเสร็จต่อไปเราก็จะมาดูที่เป็นคราบละเอียดคราบที่มันฝังแน่นๆอย่างเงี้ยค่ะก็จะซักก่อนรอบที่สองเสร็จปุ๊บทั้งหมดก็จะไปเข้าสู่เครื่องซักผ้าแล้วก็เครื่องอบ
อืม
step ที่สามผ้าทุกอันที่กลับมาเนี่ยก็คือมั่นใจว่าอย่างน้อยเนี่ยต้องผ่านการฆ่าเชื้อก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างน้อยเพื่อที่เป็นเวลามาตรฐานที่ว่าโอเคเชื้อโรคเนี่ยปลอดภัยแล้ว
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นโซนรีดใช่ไหมคะ
โซนรีดเรามี in-house ที่รีดทุกครั้งทุกครั้งก่อนออกงาน ไปรีดเพิ่มหน้างานด้วย บางทีมันต้องพับใส่กล่อง หรือบางทีกว่าจะได้ set up ก็คืออีกหลายชั่วโมงทำไมที่นี่เรามีรอยยับอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทีมเขาก็น่ารักเอาเตารีดไปรีดเพิ่มให้
จริงๆที่เนี่ยนอกจากโต๊ะเก้าอี้คือจะมีพวกผ้าคลุมผ้า runner
ผ้าคลุมใช่ค่ะ
เหมือนโต๊ะได้มีการ decoration ทั้งที่มันแค่เพิ่มผ้าไปพื้นตรงกลาง
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากรู้ราคานี้ต้องเข้าไปดูในไหนนะคะ
ไปใน Facebook หรือว่า Instagram ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ ไลน์มาถามโดยตรงได้เลยว่าต้องการแบบนี้แบบนี้
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จุดของโต๊ะสตู
โซนพวกบางส่วนของโต๊ะสตูที่เป็นหน้าพับได้ก็คือเพื่อให้การขนส่งง่ายขึ้นปกติมันจะต้องกางออกมา
อ่า
ปึ๊บแต่ว่าอันนี้เราก็ทำให้มันง่ายเวลาไปหน้างานก็ประหยัดพื้นที่ได้อะไร
นี่เป็นเฉพาะเราเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
นี่คือไม่ใช่แบบไปหาซื้อได้ที่ทั่วๆไปนะเขาออกแบบดีไซน์มาเพื่อที่นี่โดยเฉพาะแล้วนี่ก็เป็นเก้าอี้สตู
ตูลูกเต๋า
อ่าอันนี้ออกแนวแบบอารมณ์เหมือนจัด W Hotel อะไรเงี้ยเนาะเหมาะนะ
อ่าใช่ใช่เป็นแบบชิคๆหน่อยนั่งริมสระน้ำ
เอ อ นั่งแบบเป็นเก้าอี้สตูอย่างงี้มีเยอะมากตอนนี้นุ่นก็เพิ่งมารู้นะคะว่าที่นครโต๊ะเนี่ยมีโต๊ะเก้าอี้สำหรับพิธีการ
ใช่ค่ะใช่ โซฟาพิธีใช่ค่ะพิธีการ
เออโซฟาพิธีด้วยเนี่ยเขามีหลายแบบอันนี้แกะมาแค่ส่วนหนึ่ง ตอนนี้ที่นี่ก็คือมีโต๊ะหลากหลายไซส์มากก็
โต๊ะกลมโต๊ะเหลี่ยมโต๊ะไม้แต่
ถ้าเกิดสมมติจะเช่าโต๊ะอย่างเงี้ยราคายังไงคะ
โต๊ะกลมกับเก้าอี้พลาสติกหนึ่งชุดสี่ร้อยบาทถ้าเป็นเก้าอี้นวมคลุมผ้าก็เจ็ดร้อยบาท
อืม คุณเปิ้ลมีเก้าอี้โรงแรมด้วยเหรอคะ
มีเยอะมากเก้าอี้อันนี้นะคะตัวละสี่สิบห้าบาทถ้าเกิดคลุมผ้าก็คือห้าสิบห้าผูกโบหกสิบห้าราคาน่ารักน่ารัก
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของตัว long table เยอะมากใช่ไหมคะ
ก็จะมีเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็โต๊ะไม้สองเมตรสี่สิบเริ่มต้นถ้าเมตรยี่สิบ
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเมตรห้าสิบกับเมตรแปดสิบราคาเท่ากันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาน่ารัก
ร้อยยี่สิบ แล้วตอนนี้นะคะนุ่นก็มาอยู่กับเก้าอี้นะคะทั้งเก้าแบบที่ธนครโต๊ะมีนะคะอันนั้นเขาเรียกว่าเป็นแนวไหนคะ
Crossback ค่ะอันนี้นิยมมากเลยช่วงนี้จะเป็นแนวแบบ rustic greenery หน่อยๆ
อืม
crossback นี่มีประมาณเกือบเกือบห้าร้อย
ส่วนมากก็จะประมาณนี้ประมาณห้าหกร้อยตัวโดยประมาณ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้แอบได้ยินนะคะทีมงานบอกว่าคำสั่งเจ้านายห่อยังไงก็ได้อย่าให้มดแม้กระทั่งมดเข้าไปในนี้ได้ <laughs> แล้วก็นี่นะคะคือเก้าอี้สตูนะคะที่ทางนครโต๊ะมีซึ่งเป็นเก้าอี้สตูจริงๆเอาไว้คู่กับโต๊ะค็อกเทลซึ่งทั้งที่นี่ไม่ได้มีแค่นี้มีเยอะมากค่ะ
ใช่
เยอะมากค่ะ อยากได้กี่ร้อยตัวบอกได้เลยค่ะโอ้โหแล้วนี่ก็คือเป็นอุปกรณ์จัดเลี้ยง
อุปกรณ์จัดเลี้ยงอุปกรณ์สำหรับทานอาหารที่เราก็มีเหมือนกันค่ะ
โอ้โหมีอะไรบ้างคะเนี่ย
อันนี้เป็นเตาอุ่นค่ะที่วางบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยข้างบนเป็นที่กดน้ำผลไม้ที่กดน้ำเย็นื
อ ม
ทางนี้จะเป็นแก้วที่ว่าเราล้างแลบเรียบร้อยไปถึงหน้างานก็คือใช้งานได้เลย
ไม่น่าเชื่อนี่ทั้งหมดนี่คือบริหารกี่คนคะ
คนเดียวคนเดียว
ทางนี้นะคะมีแก้วนี่เขาก็จะจัดหมวดหมู่ให้เรียบร้อยนี่
ทั้งหมดอุปกรณ์เพราะว่าเนื่องจากมันเกี่ยวกับการทานอาหารเราก็ค่อนข้างจะ concern เรื่องของความสะอาดเพราะนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะพยายาม
อ่า
wrap ทั้งหมดทิ้งไว้พอไปออกงานก็คือมั่นใจว่าสะอาดเรียบร้อย
ก็นี่คือเป็นฝ่ายซ่อมบำรุงนะคะของนครโต๊ะซึ่งไม่ได้เหมือนเป็นร้านให้เช่าแล้วนะ
<laughs> เหมือนโรงไม้
เป็นเหมือนโรงไม้ซึ่งสามารถผลิตโต๊ะเองนะนี่หนุ่มคนนี้นะคะเป็นคนผลิตทุกอย่างให้ที่นครโต๊ะ นี่เราก็จะมาถึงพ่นสีคือถ้าเกิดโต๊ะตัวไหนมีรอยเนี่ยเขาก็จะทำตำหนิไว้
เขาก็จะแยกตำหนิไว้
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะได้โต๊ะใหม่ตลอดเวลา
อันนี้เชิงเทียนค่ะ รอทำสีอยู่
อืม
ลงสีพื้น
นี่เป็นโรงผลิตด้วยนะคะนี่เราไม่ได้อยู่กาญจนบุรีหรือที่ไหนนะคะยังอยู่ในนครโต๊ะอยู่ที่เดิมนะคะ
เชิงเทียนทำจากไม้แล้วเราก็ใส่สีทองสีขาวตามธีม อันนี้เป็นสีพื้นก่อนจะลงสีจริง แล้วก็เก็บรองสีพื้นก่อนเพื่อให้สีมันติด
นอกเหนือจากโต๊ะเก้าอี้แล้วนะคะทางนครโต๊ะก็มีพัดลมไอน้ำแล้วก็ตู้แอร์เป็น buddy ของงานอีเวนต์พัดลมตู้แอร์อันนี้ก็จะเย็นเราก็แค่เติมน้ำลงไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้คืออะไรคะเนี่ยพัดลมเหมือนกัน
พัดลมสามขา พัดลมอุตสาหกรรม
เพียบค่ะใครอยากจะได้กี่ตัวบอกได้ ก็วันนี้นุ่นก็พาคู่รักบ่าวสาวได้มาชมโรงงานเป็นโกดัง warehouse ของนครโต๊ะว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนครโต๊ะจริงๆวันนี้ทางคุณเปิ้ลเนี่ยก็จะมีกิจกรรมพิเศษนี่สำหรับถ้าเกิดใครไลค์แล้วก็แชร์
ก็แชร์แล้วก็ส่งมาทาง ไลน์
แค่ capture ว่าเดี๋ยวฉันไลค์แล้วก็แชร์แล้วนะรับไปเลยส่วนลดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
นะคะ
ใครกำลังวาง plan จะแต่งงานหรือว่าวาง plan อยากจะมีปาร์ตี้เล็กๆที่บ้านก็เข้ามาดูก่อนก็ได้ว่าของเรามีอะไรบ้างแล้วก็พูดคุย
อืม ผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ หก เก้า หก เก้า หก ค่ะ ก็จะมีทีมงานคอยตอบดูแลอยู่
คอยตอบ ถ้าใน Facebook หรือ ไอ จี ก็จะพิมพ์ว่า
พิมพ์คำว่านครโต๊ะได้เลยค่ะอยากจะจัดงานแล้วก็ขอคำปรึกษาเพิ่มเติม
นครโต๊ะ
ตรงนั้นตรงนี้ต้องเตรียมอะไรก็มาคุยกันได้
อืม วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเปิ้ลนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
พาเยี่ยมชม warehouse ที่แบบเต็มไปด้วยมวลแห่งงานอีเวนต์
<laughs>
ก็อย่าลืมติดตามเรื่องราวดีๆนะคะได้ที่ Wedding Channel ค่ะ
วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่กำลังจะจัดงานแล้วก็อยากให้งานออกมา complete สมบูรณ์แบบขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ต้องเริ่มจากการคำนวณก่อนนะคะว่าแขกเรามีกี่คนแล้วก็หาพื้นที่ที่มันเหมาะสมกับแขกสองนะคะทุกๆงานเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีโซนที่เป็น วี ไอ พี ใช่ไหมคะแล้วควรจะจัด วี ไอ พี เนี่ยอยู่ในสัดส่วนอยู่ที่ประมาณหนึ่งในสามของพื้นที่ทั้งหมดเพื่อความสวยงามแล้วก็ควรจะห่างจากเวทีอย่างน้อยประมาณ สามถึงสี่ เมตรสามเราก็เว้นระยะห่างของแต่ละโต๊ะที่เราจัด layout มาแล้วอะค่ะควรจะห่างอย่างน้อยประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า เมตรเพื่อความคล่องตัวในการที่บ่าวสาวเดินไปถ่ายรูปแต่ละโต๊ะหรือแขกเดินเข้าเดินออกเท่านี้นะคะก็จะทำให้ภาพงานทั้งหมดเนี่ยออกมาสวยงามสมบูรณ์แบบได้ค่ะ